99 คนหนึ่งไปนู้นไปนู้นไปนู้นก่อน มาว่าทีหลัง ไปสุดๆนั่นก่อนค่อยลงมาตรงนี้ครับ ไปนู่น
มุม
เอา
สพพลทองลูกไก่ครับ
แต่เปลี่ยนท่าหน่อยไว้ทางนู้นน่ะ
เออหนูขึ้นภูกับเขาด้วย
พร้อมยิง
ไปมอนนะ
ไม่มันอยู่ไหนลูกเดี๋ยวเขียนนะครับระวังนะครับระวังนะครับระวังนะครับ
จ้า มองกล้องหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ได้หมดไหม
ให้มันนิ่งๆ
เลิศนี่
สวยสวยค่ะ โอ้สวยมากเลยตรงนี้โอ้สวยจริงๆสวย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 ตรงนี้อ่ะสวยมากเลยรูปนี้อ่ะ
ยัดเขาลงกัน
เขียเขาหลง
ว่ามันเขียวเขาลงยัดขนลงปลา
อ่า